สรุปดราม่าร้อน มิ้นท์IRoamAlone เยือนอัฟกานิสถาน แม้ตาลิบันโจมตี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดราม่าร้อนในโลกออนไลน์อยู่ในขณะนี้สำหรับมิ้นท์IRoamAlone หรือมิ้นท์มณฑลกสันติกุล อินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวที่มีผู้ติดตามใน Facebook กว่า 4.9 ล้านคน ซึ่งหลังจากที่เธอไปฉีดไฟเซอร์ที่สหรัฐอเมริกาก็กลายเป็นดราม่าใหญ่ และล่าสุดชื่อของมิ้นท์ก็ได้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์หลังจากที่มีการรีทวีต #IRoamAlone ไปกว่า 4 แสนครั้ง หลังจากที่เธอได้เดินทางไปยังประเทศอัฟกานิสถาน แต่ภายหลังกลับปรากฏว่าเมืองที่เธอเดินทางไปได้มีกลุ่มตาลิบันบุกโจมตี ดราม่าดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นหลังจากวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา เธอได้แจ้งกับแฟนเพจว่ากำลังเดินทางไปประเทศอัฟกานิสถาน หลังจากที่เดินทางไปถึงอัฟกานิสถานไม่นาน เธอก็ได้โพสต์อัปเดตในเชิงที่ว่า ตอนนี้ตาลีบันบุกไม่ไกลที่พักแล้ว ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวไป แฟนๆและชาวเน็ตต่างเข้ามาทักท้วง และไม่เห็นด้วยกับการเดินทางในครั้งนี้ ทั้งอันตรายลำบากคนอื่นที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือ หากเกิดเหตุร้ายขึ้น หากโดนจับไปก็ลำบากรัฐต้องไปเจรจาค่าไถ่อีก เวลาสื่อใหญ่ๆเข้าไปทำข่าวก็มีหน่วยงานสนับสนุน หรือควรไปกับองค์กรระหว่างประเทศอย่าง UN แต่ในกรณีของมิ้นท์เธอกลับไปทำเพื่อคอนเทนต์ส่วนตัว หลังจากเรื่องราวของมิ้นท์เป็นที่วิจารณ์ ต่างก็มีแฟนคลับของเธอเข้าไปคอมเมนต์คนที่เข้ามาโพสต์ตักเตือน จนกลายเป็นดราม่าขึ้น โดยหลังจากนั้นมิ้นท์ได้โพสต์อัปเดต ขอให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเธอ เพราะเดินทางไปมาแล้วทั่วโลก ก่อนไปก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี ไม่กลัวอะไร ขออภัยที่ทำให้เป็นห่วง จริงๆไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นยังไม่จบลงเพียงเท่านั้น เพราะปรากฏว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์สอบถามว่า สถานการณ์เป็นอย่างนี้ติดต่อกับทูตบ้างหรือยัง เพราะในอัฟกานิสถานไม่มีสถานทูตไทย ซึ่งมิ้นท์IRoamAlone ได้คอมเมนต์ตอบกลับไปว่า ติดต่อสถานทูตอัฟกานิสถานในประเทศอื่นสิ ทำไมต้องไปติดต่อกับทูตไทย จนทำให้ทัวร์ตามไปลงคนมาคอมเมนต์หาว่าไม่รู้เรื่อง แต่ภายหลังกลับมีคนมาเฉลยแล้วว่า ที่แท้แล้วผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์สอบถามดังกล่าว คือคนที่ทำงานด้านการทูตในแถวแอฟริกา อย่างไรก็ตาม ภายหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวปรากฏเป็นดราม่าอย่างดุเดือด ล่าสุดทางด้าน I Roam Alone ได้ลบโพสต์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับการเดินทางไปยังอัฟกานิสถานออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว